และนี่ก็คือตู้อบลมร้อนขนาด หก ถาดรุ่น ดี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นจากเปิดฝาออกมาครับผม ซึ่งตัวนี้จะให้มาถึง หก ถาดแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลย ตัวนี้สามารถตั้งอุณหภูมิตั้งแต่ สามสิบถึงเก้าสิบ องศา และตั้งเวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟเพื่อส่องอาหารนะครับ จากนั้นก็นำวัตถุดิบที่เราเตรียมมาใส่ลงไปได้เลย นี่แก้วมังกรและตามด้วยกล้วยหอม ต่อด้วยมะม่วง แล้วก็ลำไย เสร็จแล้วก็ปิดฝาเครื่องได้เลยครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องและตั้งอุณหภูมิ ซึ่งวันนี้เราตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบ องศา และตั้งเวลาไว้ที่ สี่ ชั่วโมง แล้วเครื่องก็จะทำงานเลยครับ นี่คุณดูความเปลี่ยนแปลงของผลไม้อบแห้งของเราดูนะ จะค่อยๆยุบลงแบบนี้เลยครับ และเมื่อเสร็จแล้วก็เปิดฝาออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับ ลำไยอบแห้งของเรา อันนี้มะม่วงอบแห้ง ต่อมานี่ครับ กล้วยอบแห้งของเรา และอันสุดท้ายครับ แก้วมังกรอบแห้ง นี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากรอบจริงไหม เริ่มต้นจากแก้วมังกรฟังเสียงเอา ต่อมากล้วยนะครับผม มะม่วง ดูเสียง และนี่ลำไยอบแห้งของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าหากใครสนใจเครื่องอบลมร้อนตัวนี้สามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย